ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ การบินไทยขานรับเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนี้ บริการเต็มรูปแบบจัดตารางการบินฤดูหนาว ปี 2564 ถึง 2565 จำนวน 36 เส้นทางบิน นายนนท์ กลินทะ ประธานเจ้าหน้าที่สายการบินพาณิชย์บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ เพื่อสนับสนุนนโยบายดังกล่าว อันจะเป็นการช่วยขับเคลื่อนและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ และเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณความต้องการการเดินทาง รวมทั้งรองรับการเดินทางของผู้โดยสารที่เพิ่มมากขึ้น บริษัทการบินไทยในฐานะสายการบินสัญชาติไทย ที่ให้บริการเที่ยวบินขนส่งผู้โดยสารระหว่างประเทศ จัดเที่ยวบินในตารางการบินฤดูหนาวปี 2564 ถึง 2565 จำนวน 36 เส้นทางบิน พร้อมการบริการเต็มรูปแบบ และเป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2564 ถึง 26 มีนาคม 2565 โดยจะมีเส้นทางสนับสนุนโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จำนวน 7 เส้นทางไปกลับ เส้นทางยุโรปและออสเตรเลียจำนวน 10 เส้นทางไปกลับ เส้นทางเอเชียจำนวน 19 เส้นทางไปกลับ บริษัทได้ให้บริการเป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบค และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือกพท.รวมทั้งเป็นไปตามมาตรการของภาครัฐในแต่ละประเทศในเส้นทางที่ทำการบินอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ผู้โดยสารสามารถสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติม รายละเอียดตารางบิน สำรองที่นั่งและออกบัตรโดยสารได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com และสำนักงานขายการบินไทยหรือ Thai Contact Center โทร 02-536-1111 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงพาณิชย์อนุญาตให้ต่างชาติลงทุนในไทยเดือนกันยายน รวม 29 ราย เงินลงทุน 559 ล้านบาท จ้างงานคนไทย 742 คน มั่นใจไตรมาสสุดท้ายขอลงทุนต่อเนื่อง นายสนิทเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าในฐานะเลขานุการคณะกรรมการการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวรายงานว่าในการประชุมของคณะกรรมการเดือนกันยายน 2564 ที่ประชุมได้อนุญาตให้คนต่างชาติรวม 29 รายประกอบธุรกิจในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติจากประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์และเกาหลีใต้ซึ่งนำเงินเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจกว่า 559 ล้านบาทและส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานคนไทย 742 คนซึ่งการอนุญาตให้ประกอบธุรกิจในครั้งนี้จะมีผลให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีอันเป็นวิทยาการซึ่งเป็นองค์ความรู้แขนงที่คนไทยยังไม่มีความชำนาญหรือมีความเชี่ยวชาญในระดับที่ไม่สูงมากนักเช่นองค์ความรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานและกระบวนการทำงานทางเทคนิคของหน่วยกำจัดกำมะถันออกจากน้ำมันดีเซลโดยไฮโดรเจนองค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการกลั่นน้ำหรือก๊าซหรือน้ำมันเพื่อเปลี่ยนน้ำเสียหรือก๊าซหรือน้ำมันดิบให้เป็นน้ำหรือพลังงานสะอาดแบ่งเป็นธุรกิจบริการให้แก่ลูกค้าจำนวน 13 รายธุรกิจบริการให้แก่บริษัทในเครือจำนวน 9 รายธุรกิจนายหน้าค้าส่งสินค้าจำนวน 4 รายและธุรกิจบริการโดยเป็นคู่สัญญากับเอกชนจำนวน 3 รายและในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2564 มีนักลงทุนต่างชาติได้รับอนุญาตให้เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยแล้วจำนวน 161 รายรวมเงินลงทุน 9,943 ล้านบาทโดยธุรกิจที่ได้รับอนุญาตส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่สอดคล้องกับนโยบายการส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐและสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศและคาดว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2564 ชาวต่างชาติจะยังคงเดินทางมาลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นผลมาจากการที่ภาครัฐตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของบรรยากาศที่ดีเพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนจากต่างชาติรวมถึงมีมาตรการด้านสาธารณสุขที่เข้มแข็งในการรับมือกับโรคโควิด -19 ซึ่งสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนได้เป็นอย่างดี รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ตะวันออกร่วมกับอว.จัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
วันที่ 13 ตุลาคม 2564 ดร.อนันต์ พงษ์ธรกุลพานิช รักษาราชการแทนรองอธิการบดี ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2564 ร่วมกับผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย และพวกเราชาวราชมงคลตะวันออก พร้อมกันนี้ได้จัดกิจกรรมการมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยในปีนี้รองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์ คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ประเภทข้าราชการสายวิชาการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ณ ห้องประชุมปริญวาลี ชั้น 7 อาคารสรรพวิทย์บริการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปุณณภาเหลื่อมล้ำรายงาน
รัฐมนตรีชัยวุฒิเผยผลสำรวจมูลค่าอีคอมเมิร์ซไทยปี 63 อยู่ที่ 3.78 ล้านล้านบาท คาดปี 64 พุ่งสูงขึ้น 4.01 ล้านล้านบาท หลังฟื้นตัวจากโควิด-19 นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES กล่าวว่าจากวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบต่อทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มาตรการในการดูแลประชาชนของรัฐบาลด้วยรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงส่งผลให้การบริโภคของคนไทยเปลี่ยนไปทั้งนี้ทางสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ATDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เผยผลสำรวจมูลค่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยปี 2564 หรือ Value of E-commerce Survey in Thailand 2021 พบว่าในปี 2563 ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ e-commerce ในประเทศไทยมีมูลค่าเท่ากับ 3.78 ล้านล้านบาทโดยคาดการณ์ว่ามูลค่าอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยในปี 2564 เติบโตอยู่ที่ 4.01 ล้านล้านบาท โดยมีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ภายหลังจากการฟื้นตัวจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 เป็น 4.01 ล้านล้านบาท หรือเติบโตร้อยละ 6.11 โดยคาดการณ์อัตราการเติบโตเฉลี่ยสะสมปี 2560 ถึง 2564 อยู่ที่ร้อยละ 9.79 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะธปท.เผยรายงานประชุมกนง.ย้ำเศรษฐกิจไทยผ่านจุดต่ำสุดไตรมาสที่ 3 อนาคตยังคงมีปัจจัยเสี่ยงและความไม่แน่นอน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เผยแพร่รายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2564 ซึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 0.50% ต่อปี เพื่อสนับสนุนต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง พร้อมเห็นว่ามาตรการด้านการเงินจะมีประสิทธิผลมากกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยที่ปัจจุบันอยู่ในระดับต่ำกนง.ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี 64 และปี 65 จะขยายตัวใกล้เคียงกับที่คาดการไว้ในที่ประชุมครั้งก่อน แต่ยังมีความไม่แน่นอนสูง โดยคาดการว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะขยายตัวที่ 0.7% ส่วนในปี 65 ขยายตัวได้ 3.9% โดยแม้ไตรมาส 3/64 เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมการระบาดและการส่งออกที่ชะลอลงกว่าที่คาดการไว้ แต่พัฒนาการด้านวัคซีนที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน และผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดที่เร็วกว่าที่คาดไว้ จะส่งผลดีต่อความเชื่อมั่น และการบริโภคของภาคเอกชนในช่วงที่เหลือของปี 64 สำหรับปี 65 เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มทยอยฟื้นตัวจากการใช้จ่ายในประเทศเป็นสำคัญ ตามความเชื่อมั่นที่ปรับดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจะทยอยฟื้นตัวอย่างช้าๆ พร้อมประเมินว่าเศรษฐกิจไทยผ่านจุดต่ำสุดแล้วในไตรมาส 3/64 และมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในระยะข้างหน้า แต่ยังมีความไม่แน่นอนสูง โดยปัจจัยสนับสนุนสำคัญคือการฟื้นตัวของอุปสงค์ที่เลื่อนมาจากช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงที่เหลือของปี 2564 จากพัฒนาการด้านวัคซีนที่ปรับดีขึ้น และการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดที่เร็วกว่าที่คาด ซึ่งส่งผลให้ประมาณการเศรษฐกิจใกล้เคียงกับการประเมินครั้งก่อน แม้การส่งออกชะลอลง อย่างไรก็ตามกนง.มองว่าเศรษฐกิจไทยในระยะข้างหน้ายังเผชิญกับความไม่แน่นอนสูง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นายกรัฐมนตรียืนยันเตรียมเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนี้ เดินหน้าเศรษฐกิจพลิกฟื้นการท่องเที่ยว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบคชุดใหญ่ว่าได้มีการพิจารณาเตรียมความพร้อมแนวทางในการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ตามนโยบายรัฐบาลโดยจะค่อยๆผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยภายใต้มาตรการตามที่สาธารณสุขกำหนดโดยจะเป็นการพิจารณามาตรการทั้งสองส่วนคือการเปิดประเทศและการผ่อนคลายมาตรการต่างๆซึ่งรัฐบาลประกาศยืนยันความพร้อมพลิกฟื้นการท่องเที่ยวตามศักยภาพประเทศด้วยความร่วมมือทางภาครัฐและเอกชนซึ่งในระหว่างนี้จะต้องใช้เวลาช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนเพื่อพิจารณา2มาตรการอาศัยตามกรอบที่สาธารณสุขกำหนดและพิจารณาร่วมกันซึ่งต้องเตรียมการให้พร้อมส่วนการเดินทางของประเทศต่างๆที่จะเข้ามาขอพิจารณาให้รอบคอบในการปรับระดับประเทศต่างๆเพราะได้ตั้งเกณฑ์ไว้นานแล้วตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปมากส่วนการเตรียมความพร้อมรับคนไทยที่จะเดินทางมาจากต่างประเทศจะใช้มาตรฐานเดียวกับชาวต่างชาติด้านนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงความคืบหน้าวัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกาจะบริจาคให้กับประเทศไทย1ล้านโดสว่าขณะนี้หน่วยงานของสหรัฐอเมริกา3ส่วนได้แก่ฝ่ายต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงและผู้เชี่ยวชาญในวงการแพทย์และวัคซีนกำลังหารือกันอยู่ซึ่งสหรัฐอเมริกาจะพยายามเร่งรัดให้ได้ความชัดเจนภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ว่าจะกำหนดส่งวัคซีนให้ไทยเป็นวันใดและเป็นวัคซีนชนิดใดเนื่องจากอาจไม่ได้วัคซีนไฟเซอร์เหมือนเดิม รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะททท.เร่งหารือเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เตรียมพร้อมเปิดเมืองชะอำหัวหินนำร่องความพร้อมทุกด้านต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนายพรหมพิริยกิจนุสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายสุชาติอุตสาหะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนร่วมหารือการเตรียมความพร้อมและแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในพื้นที่นำร่องจังหวัดเพชรบุรีชะอำและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หัวหินที่โรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยนายยุทธศักดิ์เปิดเผยว่าชะอำหัวหินจะเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว1พฤศจิกายนนี้เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวหากผลการตรวจหาเชื้อระบุว่าไม่พบเชื้อจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวแบบไม่กักตัวและไม่จำกัดพื้นที่ได้ซึ่งชะอำหัวหินมีความพร้อมในทุกๆด้านทั้งด้านของการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 และความพร้อมด้านการจัดการในส่วนของวัคซีนมีค่าเฉลี่ยความครอบคลุมการฉีดวัคซีนจะเกิน 70% ภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอนรวมถึงความพร้อมในความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนเตรียมแผนเผชิญเหตุหากเกิดกรณีการติดเชื้อมีความพร้อมป้องกันรัดกุมทุกด้านทั้งนี้นายยุทธศักดิ์ยังได้กล่าวเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชะอำเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์เพราะนอกจากมีทะเลที่สวยงามแล้วยังมีอาหารอร่อยคนในพื้นที่มีจิตใจที่งดงามพร้อมรับการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบปลอดภัยภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะนายกสมาคมมีเดียเอเจนซี่และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทยเผยรัฐเปิดประเทศส่งสัญญาณบวกสื่อโฆษณาปรับตัวรับจัดแคมเปญการตลาดให้เร็วที่สุดนายธราพุทธจารุวัฒนะนายกสมาคมมีเดียเอเจนซี่และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทยหรือ MAAT และประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ IPG Media Brand เปิดเผยว่า หลังจากรัฐบาลประกาศนโยบายเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายน อุตสาหกรรมสื่อโฆษณามีสัญญาณบวกทันที เมื่อลูกค้าแบรนด์ต่างๆ ปรับแผนเลื่อนการจัดแคมเปญการตลาดให้เร็วที่สุด เพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี โดยเฉพาะท็อป 10 หมวดสินค้าที่ใช้จ่ายสูงสุด เช่น อาหารและเครื่องดื่ม สินค้าเครื่องใช้ภายในครัวเรือน ยานยนต์ การสื่อสารและโทรคมนาคมส่วนการใช้สื่อจะผสมผสานแบบครบวงจร เพื่อครอบคลุมผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นทีวี สื่ออินเทอร์เน็ต สื่อโฆษณานอกบ้าน ทั้งนี้แนวโน้มดังกล่าวจึงคาดว่าจะทำให้อุตสาหกรรมสื่อโฆษณาปี 2564 มีเงินสะพัดกว่า 11,738 ล้านบาท หดตัวราว 2.7% หากจะลองสถานการณ์ดีสุดอาจขยายตัวโตกว่าปีก่อนที่เงินสะพัด 104,509 ล้านบาทเนื่องจากสื่อทีวีมีสัญญาณดีต่อเนื่อง รวมถึงสื่ออินเทอร์เน็ตขยายตัวราว 11% สินค้าหลายหมวดปรับแผนขานรับการเปิดประเทศ จะกลับมาทำตลาดให้เร็วที่สุด ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าไอที เทคโนโลยีจัดกิจกรรมได้ทันที ถือเป็นการฟื้นตัวรับไฮซีซั่นอย่างมาก ทำให้อุตสาหกรรมสื่อโฆษณาติดลบน้อยลง เทียบกับปีก่อนมูลค่าอาจต่างกันไม่ถึง 3,000 ล้านบาทนอกจากนี้วันที่ 1 ธันวาคมจะมีการปลดล็อกให้ธุรกิจกลางคืน ผับบาร์กลับมาดำเนินการได้ จะยิ่งเพิ่มความคึกคักให้กับตลาด อย่างไรก็ตามกรณีที่คาดไม่ถึงหากโควิด -19 ระบาดรอบใหม่ คาดว่าจะไม่กระทบอุตสาหกรรมสื่อโฆษณามากนัก เพราะผู้ประกอบการคุ้นชินและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ตลอดเวลา รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ จิตแพทย์เตือนเด็กอายุต่ำกว่า 10 ปีไม่ควรดูซีรีส์ฉากรุนแรงฆาตกรรมร่วมเพศ เสี่ยงแยกโลกความจริงกับโลกเสมือนจริงไม่ได้ แนะนำผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด แพทย์หญิงโชสิตาภาวะสุทธิภัยศิษย์รองผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตกล่าวว่าสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เด็กต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนานกว่าปกติ เพราะไม่สามารถเดินทางไปโรงเรียนเที่ยวเล่นหรือออกไปข้างนอกกับผู้ใหญ่ได้ ทำให้หลายครอบครัวต้องเจอกับปัญหาเด็กติดจอ ทำให้เด็กมีพฤติกรรมติดจอและรับสื่อที่ไม่เหมาะสมตามวัย ส่งผลกระทบต่อร่างกาย พัฒนาการอารมณ์ มีพฤติกรรมเลียนแบบและได้รับผลกระทบทางจิตใจ เนื่องจากปัจจุบันการเข้าถึงสื่อต่างๆทั้ง Facebook Twitter YouTube และช่องทางอื่นๆสามารถรับชมง่ายจนอาจเป็นเรื่องยากที่ผู้ปกครองจะจัดการและรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นการรับสื่อผ่านโทรทัศน์เป็นอีกช่องทางที่ผู้ปกครองต้องไม่ละเลยในการดูแลเด็กเนื่องจากละครหรือซีรีส์บางเรื่องมีฉากเนื้อหารุนแรงฆาตกรรมร่วมเพศอาจทำให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า10ปีแยกแยะโลกแห่งความจริงกับเรื่องแต่งไม่ได้ซึ่งผู้ปกครองต้องรู้วิธีพูดคุยสื่อสารกับเด็กให้ถูกต้องเพื่อป้องกันไม่ให้สมองและจิตใต้สำนึกของเด็กซึมซับสิ่งที่เห็นจนมีพฤติกรรมเลียนแบบหรือฝังใจไปกับสิ่งที่ดูจนเกิดเป็นความกลัวส่วนวัยรุ่นอาจเป็นช่วงเวลาที่ห้ามพฤติกรรมเหล่านี้ได้ยากเพราะเป็นช่วงวัยที่ต้องการทดลองอยากรู้อยากเห็นสิ่งใหม่ๆตามกระแสสังคมผู้ปกครองอาจต้องใช้วิธีนำฉากต่างๆในละครหรือซีรีส์ที่เด็กรับชมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันเพื่อให้เด็กแยกโลกของความจริงกับโลกเสมือนจริงที่แต่งขึ้นให้ได้สำหรับผู้ปกครองที่ต้องการศึกษาวิธีเลี้ยงลูกเชิงบวกเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กติดจอสามารถติดตามได้ที่ http://happynet.club จะทำขึ้นโดยภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะแอสตราเซเนกาเผยองค์การอนามัยโลกรับรองวัคซีนโควิด -19 ที่ผลิตในไทยแล้วย้ำมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก บริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่าวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยได้รับการขึ้นทะเบียนให้นำมาใช้ในภาวะฉุกเฉินจากองค์การอนามัยโลกแล้วโดยการขึ้นทะเบียนดังกล่าวมีผลทันทีและครอบคลุมถึงวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยก่อนหน้านี้ด้วยทั้งนี้องค์การอนามัยโลกได้ขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาให้นำมาใช้ในภาวะฉุกเฉินตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมาเพื่อเร่งการเข้าถึงวัคซีนและการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้ได้เพิ่มเติมในส่วนของการรับรองวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยโดยสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งเป็นการยืนยันว่าวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพสูงผลิตตามเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันทั่วโลกไม่ว่าจะผลิตที่ใดก็ตามโดยนายเจมส์ ทีกประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่า แอสตราเซเนกามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่องค์การอนามัยโลกได้ให้การรับรองวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ผลิตในประเทศไทยเพื่อใช้ในภาวะฉุกเฉินแม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลในหลายประเทศจะให้การรับรองผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยว่าเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้วและตามมาตรการควบคุมการเดินทางผู้ที่ได้รับวัคซีนดังกล่าวสามารถเดินทางระหว่างประเทศได้แต่การรับรองวัคซีนโดยองค์การอนามัยโลกในครั้งนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้รัฐบาลในประเทศต่างๆยอมรับและรับรองวัคซีนป้องกันโควิด -19 ของแอสตราเซเนกาเพื่อประโยชน์ในการเดินทางที่ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรอีสานหารือไอกรุ๊ปเอเชียแปซิฟิกและแมงโก้สตรีมหนุนใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ช่วยจัดระบบชุมชน
มทรอีสานโดยรองศาสตราจารย์ดร.โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานให้การต้อนรับนายจักรบุญหลงกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านอดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศคุณกิติพัฒน์เฉลยทรัพย์ผู้จัดการบริษัท Mango Stream ประเทศไทยและคุณลีพจน์นฤตกุล CEO บริษัท iGroup Asia Pacific ในการหารือเกี่ยวกับการนำแพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนรวมถึงการนำไปใช้ประโยชน์กับชุมชนเครือข่ายที่ทางมหาวิทยาลัยดูแลและพัฒนาเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา บริษัท Mango Stream ประเทศไทย โดยเป็นบริษัทในเครือ iGroup Asia Pacific เข้าหารือกับมทรอีสานเพื่อร่วมกันพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้กับนักศึกษาและบุคลากร ด้วยแพลตฟอร์มพิเศษที่สามารถเลือกฟังก์ชันการรับรู้ได้ รวมถึงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมกับตัวแพลตฟอร์ม และเสนอให้มทรอีสานนำแพลตฟอร์ม City Ready เข้ามาใช้ในการตรวจจับการคัดลอกผลงานทางวิชาการเพื่อให้นักวิจัยของมทรอีสานได้ทดลองใช้ประโยชน์ นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีแผนที่จะจัดแพลตฟอร์มเพื่อใช้ในการบริหารจัดการชุมชนโดยนำแพลตฟอร์มดังกล่าวไปใช้ร่วมกับการลงพื้นที่ช่วยเหลือชุมชนของมทรอีสานในโครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ ในการนี้รองศาสตราจารย์ดร.โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดีมทร.อีสาน ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติ ติระประเสริฐศิลป์ รองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีดิจิทัล สารสนเทศและกิจการสภามหาวิทยาลัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์พรภัสสรอ่อนเกิด ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นผู้ประสานงานและดำเนินการร่วมกับทางบริษัทซึ่งในการเข้าพบครั้งนี้นับเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อส่งเสริมการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้น โดยทางมหาวิทยาลัยจะนำมาให้นักศึกษาและบุคลากรได้ทดลองใช้ในเบื้องต้นระยะเวลา 1 ปี และวิเคราะห์ประสิทธิภาพผลการใช้งานว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการร่วมมือกับทางบริษัทในอนาคตต่อไป วราพรนาบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน
โฆษก DES เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอม 10 จังหวัดเป็นแหล่งติดเชื้อโควิด -19 นางสาวนพวรรณหัวใจมั่นโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฝ่ายการเมืองกล่าวว่าจากกรณีการส่งต่อข้อความที่ระบุว่างดเดินทางไป 10 จังหวัดได้แก่เชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและระนองเพราะเป็นแหล่งติดต่อเชื้อโควิด -19 นั้นกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวพบว่าเป็นการนำข้อมูลเก่าซึ่งเป็นข่าวปลอมเมื่อเดือนธันวาคม 2563 กลับมาแชร์ซ้ำอีกครั้งทั้งนี้ยังไม่มีประกาศเตือนห้ามเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงใดๆโดยขณะนี้กรมควบคุมโรคได้มีการเข้มงวดเรื่องการตรวจเฝ้าระวังอย่างละเอียดมากขึ้นหากพบความเสี่ยงจะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดและรัดกุมทั้งการจัดเตรียมสถานที่สังเกตอาการรวมถึงทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นที่ซึ่งสามารถกระทำได้ภายในระยะเวลาอันสั้นจึงยังไม่มีการประกาศปิดพื้นที่หรือจังหวัดใดในประเทศไทยตามที่กล่าวอ้างดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆประชาชนสามารถติดตามข่าวสารจากกรมควบคุมโรคได้ที่เว็บไซต์ ddc.moph.go.th หรือ 025903000 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 น.กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี